กัมพูชาเริ่มเข้าสู่กลียุค ชาวเขมรกับชาวจีนในปอยเปตซัดกันนัวปมเจ้าถิ่นเก็บค่าคุ้มครอง ปอยเปตเมืองชายแดนไทยกัมพูชากลายเป็นจุดเดือดอีกครั้งหลังเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างชาวกัมพูชาและชาวจีน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา สถานการณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นความวุ่นวายที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคม และเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างชัดเจน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้สาเหตุที่แท้จริงของความขัดแย้งยังไม่ชัดเจน แต่จากคลิปวิดีโอและกระแสคอมเมนต์บนโลกออนไลน์สะท้อนให้เห็นว่า จุดชนวนมาจากความไม่พอใจของชาวกัมพูชา ที่มองว่าชาวจีนเข้ามาซื้อคอนโดหรูและตั้งถิ่นฐานจำนวนมากในปอยเปต ซึ่งอดีตผู้นำประเทศอนุญาตและส่งเสริมการลงทุน จนสร้างความรู้สึกว่าชาวต่างชาติได้รับสิทธิพิเศษเหนือชาวเจ้าถิ่น จากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์เห็นได้ชัดว่าผู้คนในพื้นที่ลงมาปะทะกันบนท้องถนน บางคนถือเก้าอี้ ไม้หรือเหล็ก บางก็ก้าวเข้าท้าทายฝั่งตรงข้ามอย่างไม่เกรงกลัว ขณะชาวจีนบางส่วนยืนดูจากอาคารสูง คลิปเผยให้เห็นภาพของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นใกล้กับคอนโดและร้านค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่ชาวจีนลงทุนและอาศัยอยู่ แหล่งข่าวระบุว่าปัญหานี้มีรากลึกมาจากการที่อดีตผู้นำประเทศ เอื้อประโยชน์ให้ชาวจีนในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจท้องถิ่นทำให้เกิดความรู้สึกถูกเอาเปรียบในหมู่ชาวกัมพูชา และบางพื้นที่ยังเกิดการเก็บค่าคุ้มครองโดยเจ้าถิ่น ซึ่งกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งกับผู้ที่เข้ามาใหม่อย่างชาวจีน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปแล้วครับ ผู้สื่อข่าวจากปอยเปตกล่าว คนหนุ่มชาวเขมรหลายคนลงมาที่ถนน ถืออาวุธและไม้ตีป้องกันสิทธิ์ของตัวเอง บางครั้งก็เกิดการชกต่อยกันกับชาวจีน ซึ่งบางส่วนก็อยู่ในอาคารสูง มองลงมาด้วยความตึงเครียด การปะทะกันครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบแปด สิงหาคม และยังดำเนินต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม โดยมีตำรวจกัมพูชาพยายามเข้ามาห้ามปราม แต่ดูเหมือนความไม่พอใจในหมู่ชาวเจ้าถิ่นจะยังคงรุนแรง การปะทะที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งเดียว แต่สะท้อนถึงปัญหาเศรษฐกิจและสังคมที่ฝังรากลึกมานาน คอมเมนต์บนโลกออนไลน์ชี้ว่าการลงทุนและการเข้ามาของชาวจีนในพื้นที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจ แต่ยังสร้างความเหลื่อมล้ำและความไม่พอใจในหมู่ชาวเจ้าถิ่น บางพื้นที่ที่เคยเป็นของชาวกัมพูชา กลายเป็นพื้นที่ธุรกิจและที่อยู่อาศัยของชาวจีน ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งและการเรียกร้องสิทธิ์ สถานการณ์ปอยเปตในครั้งนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าการบริหารจัดการความขัดแย้งระหว่างเจ้าถิ่นกับผู้ลงทุนต่างชาติ ต้องมีความรอบคอบและสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ กับการรักษาสิทธิและความเป็นอยู่ของประชาชน สำหรับชาวกัมพูชาเหตุการณ์นี้สะท้อนความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของประชาชนในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำงานการไม่เพียงพอและความเหลื่อมล้ำทางสังคมเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ชาวจีนที่เข้ามาลงทุนบางส่วน ยังไม่สามารถผสานเข้ากับสังคมเจ้าถิ่นได้ทำให้ความตึงเครียดลุกลามไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นกลียุคบนชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์เช่นนี้เตือนให้รัฐบาลและผู้นำท้องถิ่นต้องมีมาตรการจัดการที่ชัดเจน ทั้งเรื่องการรักษาความปลอดภัย การจัดสรรทรัพยากร และการสร้างพื้นที่สำหรับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มิฉะนั้น ปอยเปตอาจเป็นจุดเดือดที่สะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำและความไม่พอใจของประชาชนกัมพูชาไปอีกหลายปี ความรุนแรงลุกลามปัญหาผู้ลงทุนจีนกับเจ้าถิ่นเขมรไม่จบง่าย แม้เหตุการณ์ปะทะในปอยเปตจะเริ่มจากความไม่พอใจของชาวกัมพูชาเกี่ยวกับการเข้ามาลงทุนและตั้งถิ่นฐานของชาวจีน แต่เบื้องหลังของความขัดแย้งนั้น สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ตกต่ำ การกระจายรายได้ไม่เป็นธรรม และการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะที่ไม่เพียงพอ คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียหลายชุดแสดงให้เห็นภาพชาวเขมรถืออาวุธไม้และเหล็ก ลงมาปะทะกับกลุ่มชาวจีนที่อยู่ในคอนโดสูงทำให้เกิดภาพของเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด และความหวาดระแวงระหว่างสองฝ่าย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการทะเลาะวิวาทแบบชั่วคราว แต่สะท้อนถึงความรู้สึกถูกเอาเปรียบของเจ้าถิ่น ซึ่งบางส่วนต้องจ่ายค่าคุ้มครองเพื่อให้ธุรกิจของตนปลอดภัย แหล่งข่าวจากพื้นที่ระบุว่า ค่าคุ้มครองที่เจ้าถิ่นเรียกเก็บเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง เพราะชาวจีนที่เข้ามาลงทุนส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับกฎเกณฑ์ท้องถิ่น จึงมักถูกมองว่าเป็นผู้แทรกแซงรัฐทรัพยากรและอำนาจท้องถิ่น การปะทะกันจึงลุกลามไปสู่ความรุนแรงบนท้องถนน นอกจากนี้บรรยากาศในพื้นที่ยังถูกกระทบจากปัญหาการแบ่งชนชั้นทางเศรษฐกิจ ชาวกัมพูชาบางส่วนมองว่าอดีตผู้นำเอื้อประโยชน์ให้ชาวจีนเกินไปทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจท้องถิ่น และการเข้าถึงงานในพื้นที่สำคัญ ผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจท้องถิ่น ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะวันสองวัน แต่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยตรง ร้านค้าและธุรกิจในปอยเปตหลายแห่งต้องหยุดชั่วคราว เพื่อลดความเสี่ยง ขณะที่ชาวจีนบางส่วนเริ่มลังเลที่จะลงทุนเพิ่มเติม ในทางสังคมชาวกัมพูชาที่อาศัยในพื้นที่ รู้สึกถึงความไม่มั่นคงและความเสี่ยงในการใช้ชีวิตประจำวัน ความตึงเครียดระหว่างเจ้าถิ่นกับผู้เข้ามาลงทุนสร้างบรรยากาศของกลียุคที่ใครก็ไม่กล้าอยู่เฉย นักวิเคราะห์มองว่าหากรัฐและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไม่เข้ามาจัดการปัญหาอย่างจริงจัง ปัญหานี้อาจขยายตัวไปยังพื้นที่อื่นๆ และส่งผลให้เกิดความรุนแรงแบบซ้ำซ้อนในระยะยาว ทั้งในรูปแบบการเก็บค่าคุ้มครอง การกีดกันทางสังคมและความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ ทางออกที่เป็นไปได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาลุกลามต่อไปจำเป็นต้องมีการจัดการหลายมิติได้แก่ การสร้างความสมดุลระหว่างเจ้าถิ่นและนักลงทุน การกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนและยุติธรรมในการลงทุนต่างชาติ พร้อมสร้างระบบตรวจสอบค่าคุ้มครองและสิทธิของเจ้าถิ่น การรักษาความปลอดภัยเชิงรุก เจ้าหน้าที่ต้องสามารถจัดการความขัดแย้งบนถนนและพื้นที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สนับสนุนกิจกรรมทางสังคมและเศรษฐกิจที่ผสานทั้งชาวกัมพูชาและชาวจีน เพื่อสร้างความเข้าใจและลดความขัดแย้ง ปอยเปตในตอนนี้จึงไม่ใช่เพียงเมืองชายแดน แต่เป็นกระจกสะท้อนปัญหาเชิงลึกของกัมพูชา ความขัดแย้งระหว่างชาวเจ้าถิ่นและนักลงทุนต่างชาติ เป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความเหลื่อมล้ำและความตึงเครียดทางสังคม หากไม่มีมาตรการจัดการที่เหมาะสม ปอยเปตอาจเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อความรุนแรงซ้ำเติมความไม่พอใจของประชาชน และเป็นภาพสะท้อนของกลียุคที่อาจลุกลามไปยังพื้นที่ชายแดนอื่น ๆ ของกัมพูชาอีกด้วย เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ